ส่วนของในส่วนของเนื้อนะคะ มีเนื้อสดตับสดเอ็นแก้วสบาย
จ้ะ
เนื้อลายนะคะ แล้วก็ไส้ด้งมีทุกอย่างครบเลยค่ะ ที่เป็นเครื่องในคอเนื้อต้องมาลองนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ฮะไม่ เนื้อ อันนี้เป็นอะไรฮะ
เกาเหลาเนื้อรวมพิเศษค่ะ
อ๋อของผมนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกาเหลาเนื้อรวมพิเศษ อ๋อน้ำใสแต่ว่าหอม เหมือนกับเป็นมีน่องเนื้อลายด้วยเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ออกจากพิษณุโลกแล้วครับวันนี้เป็นวันที่เราเดินทางกลับ มาถึงนครสวรรค์เช่นเดิมหาร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆฮะนี่เรามาในตัวเมืองนครสวรรค์แล้วครับ มีคนแนะนำผมอีกแล้วว่า ครูตั๊กกินหมูผมกินเนื้อให้มาร้านนี้มีทั้งหมูทั้งเนื้อฮะ เขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา ร้านรสเด็ด นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนครสวรรค์ก๋วยเตี๋ยวหมูนครสวรรค์ร้านรสเด็ด ตกลงชื่อจริงๆว่าชื่ออะไรกันแน่ สวัสดีครับอันนี้ชื่อร้านก็คือร้านรสเด็ดใช่ไหมฮะ
ร้านรสเด็ดค่ะ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อ ยืนตรงนี้เริ่มหอม
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ
อ๋ออันนี้ตรงนี้เป็นหมู
หมูค่ะ
แล้วตรงนู้นเป็นเนื้อ รู้สึกว่าครูตั๊กเขาสั่งเมนูหมูไปแล้ว งั้นผมขอเป็นเกาเหลา
ค่ะเกาเหลาค่ะ
ของผมเกาเหลา เกาเหลาเนื้อนะฮะ
ค่ะเหลาเนื้อค่ะ เนื้อมีเป็นเนื้อรวมได้เลยไหมคะเนื้อมีครบเลยค่ะ
เอาครับ โอเคโอเคโอเค
ขาดนิดอย่างเดียวเองค่ะมีเป็นเหลารวมนะคะ
เหลารวม
พิเศษหรือธรรมดาคะ
เอาพิเศษก็ได้ครับจะได้เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอ๋อแล้วมีลวกจิ้มด้วยเหรอฮะ
ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะมีลวกจิ้มค่ะ
มีค่ะ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยค่ะ
งั้นเอาลวกจิ้มเนื้อมาอีกที่หนึ่งด้วย
ค่ะลวกจิ้มเนื้อนะคะ
อันนี้
เมื่อกี้ทางตรงนู้น ลูกกับภรรยาเขาสั่งไปแล้วเดี๋ยววันนี้
ค่ะได้ค่ะ
รวมเลยนะฮะ
ของพี่โต๊ะ8ใช่ไหมคะ
นี่ฮะร้านรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อนครสวรรค์ลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับม้ามไส้สบายด้งเอ็นแก้วน่องลายโอ้ครบเลย ส่วนหมูก็ป้ายเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะฮะ ลูกชิ้นสันในหมูตับหมูสดหมูตุ๋น
ค่ะ นะคะ
อ๋อสไตล์เป็นแบบน้ำใสๆใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ ไม่มีน้ำตกนะคะ
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันจะได้ลองหลายๆอย่าง
อันนี้เป็นเนื้อ
ขาไปเราไปลองน้ำข้นและที่พิษณุโลกนะ ขากลับเรามาดู <laughs> ขอไปดูปรุงใกล้ๆตรงนู้นได้ไหมฮะเดี๋ยว
ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตนี่ฮะหม้อ
น้ำจิ้มที่ร้านมีนะคะเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะ
น้ำซุปยืนหอมอยู่ตรงนี้ อ๋อน้ำจิ้ม
ค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มของที่ร้านค่ะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเลยค่ะไม่เหมือนใครค่ะ
สุดยอด ที่ว่าเราสั่งลวกจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มางั้นมาดูอันนี้เนื้อ อันนี้เป็นอะไรฮะ
เกาเหลาเนื้อรวมพิเศษค่ะ
อ๋อของผมนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกาเหลาเนื้อรวมพิเศษ อ๋อน้ำใสแต่ว่าหอม เหมือนกับเป็นมีน่องเนื้อลายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมีเนื้อลาย
แล้วก็มี
เปื่อย
นี่อันนี้ของผมแล้วก็มีลวกจิ้ม แล้วก็ผมมีสั่งลวกจิ้มเนื้อด้วยงั้นเดี๋ยวดูลวกจิ้มเนื้อกันฮะ ขอยืนเกะกะแป๊บนะ <laughs> เนี่ยเขามีทั้งเป็นทั้งถั่วงอกทั้งผักบุ้งเลยนะฮะ ท่าทางขายดีผมมาเหยียบรถมากลัวหมดก่อน <laughs> มาจากพิษณุโลกนู่น มาดูกันครับ ในตู้เนี่ยฮะ บรรดา
จะเลอะหน่อยนะ
ที่เขาลวกไว้แล้ว อ๋อแต่อันนี้เครื่องลวกก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
มีลวกจิ้มอีกหนึ่งนะคะ
นี่กำลังทำใช่ไหมครับนี่ฮะ แล้วก็ต้องมีข้าวเปล่า นี่ครับ
อันนี้เป็นน้ำเดี๋ยวตักเลย
ลวกจิ้มนี่ก็คือรวมเลยมีหลายอย่างนะฮะ
มีเอ็นแก้วนะคะมีไส้นะคะมีเนื้อสดมีสบายค่ะ
วันนี้ไส้หมด
ไส้หมดเป็นม้ามก็ได้ฮะผมชอบม้าม
ไส้หมด
<laughs> ไม่มีไส้ก็ผมเอาม้ามทดแทนไปก็ได้ อ๋อเอ็นแก้วก็น่าทานนี่ครับนี่ครับ แล้วก็โรย หอมหอมกระเทียมเจียวหอมหอม เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ไปงั้นเดี๋ยวไปดูกันที่โต๊ะ ลวกจิ้มจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย <laughs>
ค่ะนี่เป็นลวกจิ้มค่ะ
ยกโชว์ผมได้ไหมจะได้เป็นหน้าปกไปด้วยในตัวนี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวไปทานชิมกันที่โต๊ะขอข้าวเปล่าสักถ้วยหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะที่ร้านเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
เยี่ยมเลยครับ ไปดูกันครับ นี่ครับมาดูเลย ครูตั๊กเป็นยังไงครูตั๊กสั่งอะไรมา
เส้นหมี่
เส้นหมี่หมูตุ๋นใช่ไหมไหนขอดูของครูตั๊กหน่อย
โยอ่ะ
ของเฟียโดสั่งอะไร
เส้นหมี่เนื้อตุ๋น
เส้นหมี่เนื้อตุ๋น อันนี้เป็นสูตรน้ำใสนะเขาแยกหม้อคุณ แยกหม้อแยกอะไรคนละหม้อกัน อ่ะมาดูใกล้ๆครับนี่ของผมเกาเหลา เกาเหลาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
จิ้มอร่อย
น้ำจิ้มก็สูตรเฉพาะของเขาเลย นี่ครับลูกชิ้น เสียดายวันนี้มาช้าไส้หมด นี่เนื้อลายเนื้อลาย นี้ก็เป็น
ได้แล้วค่ะนี่ข้าวหอมมะลินะคะ
ภรรยาชมบอกน้ำจิ้มอร่อยมาก <laughs> ครับผมครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
มาดูครับนี่ ข้าวก็เป็นข้าวมะลิ ลวกจิ้มลวกจิ้มแบบนี้ สไตล์เขาน้ำใสๆนะครับนี่ แต่หอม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  เดี๋ยวจะชิมเปล่าๆนะฮะยังไม่ต้องปรุง หวาน น้ำซุปหวานมากเลย ว่าไหมคุณ หวานหอมแบบเชงๆไม่ผิดหวังฮะที่เขาแนะนำมา เดี๋ยวผมก็จะปรุงตามสไตล์ของผมนะฮะที่ผมชอบ น้ำปลานิด น้ำตาลไม่ใส่ น้ำตาลไม่ใส่เพราะว่ารสชาติของน้ำซุปเขาโอเคแล้ว ผมจะ น้ำส้มไปหน่อย
ที่ร้านมีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะ
เอาไหมมีเอาไหมคุณเอาไหม
มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะ
เราชิ้นหมู
ลองไหมคะน้ำจิ้มอร่อยนะคะ
ชิ้นหมูเอาหมูนะคะ
ค่ะเป็น
หมูสองไม้
หมูสอง
แล้วก็เนื้
สอง
มีเอ็นด้วยนะคะที่ร้านมีลูกชิ้นปิ้งเอ็นด้วย
อสอง อ่ะ หมูสองเนื้อสองเอ็นสองจ้ะ
โอเคค่ะ
ครับ เอาเลยลืมเลยใส่น้ำส้มไปกี่ช้อนแล้วเนี่ย
ช้อนหนึ่งแล้ว
<laughs> สายเปรี้ยวครับสายเปรี้ยว ไม่ค่อยติดน้ำส้มนะติดพริกติดพริก พริก ชิมเลยสดน้ำอีกทีหนึ่ง น้ำปลานิดน้ำส้มหน่อย โอเคละ ปรุงแค่นี้เอง อันนี้ <coughs> มาดู ลวกจิ้มมั่ง โอ้ย โอ้ยนี่ เนื้อตรงเอ็น น้ำจิ้มเนื้อตรงเอ็นครับ จิ้มลงไปจิ้มลงไป อันนี้เป็นถือว่าเป็นการชิมน้ำจิ้มสูตรของเขาด้วยนะฮะบอกน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ด ชิม ลวกแบบพอเคี้ยวอ่ะ ไม่เปื่อยจนแบบ สำหรับคนชอบเคี้ยวแบบผมนะโอเค อาจจะไม่ถึงจะเปื่อยมาก แต่ว่ามันหอม มาดู มีอะไรอีก กินเนื้อละ ม้าม คือเขาไม่ได้ลวกจนเปื่อยจนแบบ เข้าปากแล้วละลายไม่ใช่นะครับ คนชอบเคี้ยว แล้วก็น้ำส้มโอเคหอม อมเปรี้ยวอมหวาน คือสำหรับน้ำจิ้มคนที่แบบอย่างผมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปอื่นๆนะฮะ ไปผมจะน้ำตาลใส่นิดนึงน้ำส้มลงไปแล้วคนๆกันนะนั่นแหละแบบนั้นเลยฮะถูกใจผม ม้ามไม่เหม็น ม้ามเนี่ยกลิ่นไม่แรง นุ่ม กิน สะใจดี นี่ขอบกระด้งใช่ไหมฮะนี่ขอบกระด้งใช่ไหมฮะ เนี่ยขอบกระด้ง ขอบกระด้ง คนที่ชอบเคี้ยวอ่ะ พอเคี้ยวอ่ะแต่ไม่ใช่เหนียวนะ กึ่งกลางระหว่าง เปื่อยเละ กับ เหนียว กำลังพอเคี้ยวคนที่ชอบกินเนื้อ พอมีฟันเคี้ยวนะอร่อย สนุกลิ้นสนุกปากครับ เอ็น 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 เพลินครับเพลินกินร้านนี้แล้วเพลิน นุ่ม หนึบหนึบหนึบอร่อยครับ โอ้ น่าจะเป็นเนื้อลาย สะใจสะใจครับสะใจ สะใจ อร่อย พลาดไม่ได้นะเพื่อนๆมาร้านนี้นะ เนื้อลวกจิ้ม อร่อยจริง
พี่มารับออเดอร์ให้นะคะ เกาเหลาได้แล้วค่ะไม่ใช่เกาเหลาเนื้อนะคะ
พี่โดหมดแล้วพี่โดอีกไหม กินลูกชิ้นอ่ะเดี๋ยวพี่โดรอกินลูกชิ้น
เพราะต้องไปกินที่ไหนได้
พอดีเดี๋ยวเย็นมีนัดทานข้าวในกรุงเทพฮะ ปลา
พี่เช็คโต๊ะให้นะคะคุณครูนะคะพอดีคุณลูกค้าคุณลูกค้า
เนื้อสดเขาลวกมากำลังดีเลยครับ
ได้นะคะ ลูกค้าคุณไป
อืม
ของน้องโต๊ะ10นะคะ
เหลือลูกชิ้นปิ้ง
น้ำจิ้มพอไหมคะ
เหลือน้ำจิ้ม
ค่ะเหลือลูกชิ้น
ลูกชิ้นเขามีทั้ง เนื้อทั้งเอ็นนะ อืม
ขอโทษนะคะเราไม่มีต้มยำนะคะ ของน้องเป็นสั่งเป็นไม่ที่ร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสกับหมูน้ำใสค่ะ ไม่มีต้มยำนะคะน้องสั่งเป็นเกาเหลาหมูต้มยำของน้องผู้หญิงไม่มีค่ะไม่มีต้มยำนะคะ
คุณครับ
เอาชามแค่ชามเดียว
สุดยอดครับ น้ำ ข้าวเป็นข้าวหอมมะลิ
หอมมาก
อืม อืม น้ำจิ้มอร่อย <laughs> น้ำจิ้มคลุกกับข้าวนี่ยิ่งยิ่งอร่อยครับ คลุกกับข้าว อืม ไปพริก อืม พริก น้ำซุปหอมรสคล่องคอ เนื้อลายเนื้อลายเป็นแบบนี้เลย อืมอืม อืม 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 ด้วยความอร่อยข้าวหมดถ้วยเลยฮะ อืม
น้ำจิ้มเป็น
อืม ลูกชิ้นเข้ามาแบบนี้เลยครับ ไม้ ลูกเล็กๆนะลูกเขาไม่ได้ใหญ่เท่ากับที่ใส่มาในชามก๋วยเตี๋ยวน้ำจิ้มเป็นไงคุณ
น่าจะอร่อยค่ะ
ดูสิ
อ๋อพี่โด
อืม
ทำไม
ครับโดโดชิมลูกชิ้น ของคุณตักหมูใช่ไหม เป็นไง น้ำจิ้ม
หอมอร่อย
แล้วเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่โอเคไหม ชอบเลยใช่ไหม ถ้าเกิด คุณไม่สั่งเป็นเกาเหลามากินกับข้าวนะเพราะข้าวเขาเป็นหอมมะลิ คุณตักก็ชอบ อืม
เนื้อสองไม้ที่จะแถม
โอ้
ที่สั่งเป็นหมูท่าไม้ เฮ้ย
น้ำจิ้ม อร่อย ขอเอ็นไม้หนึ่งผมจะกินเอ็น เอ็นนะจิ้มไป เป็นไม้กระทัดรัดนะฮะ
น้ำจิ้มนี้ค่ะขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะหนูลืม วันนี้แม่ค้าอยู่ไปคนหนึ่ง
อร่อยกินร้อนๆเขาปิ้งมาให้ร้อนๆ เอ็นอร่อยน้ำจิ้มเขาหวานหวาน อร่อยครับ อิ่มอร่อยไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
แนะนำเลยนะฮะว่าผ่านไปผ่านมา
ขอน้ำจิ้มนี้หน่อยค่ะ
ขึ้น
น้ำจิ้ม
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ไหมคะ
ฮะอร่อย ครูตั๊กชอบน้ำจิ้ม ที่เขาจิ้มเนื้อที่มากับก๋วยเตี๋ยวเอามาจิ้มลูกชิ้น
นี่ไม่ถูก
ก็แนะนำเพื่อนๆนะว่าผ่านไปผ่านมา แล้วขึ้นเหนือจะไปทางเชียงใหม่หรือจะไปทางเชียงรายก็ แวะได้นะครับอร่อยรับรองไม่ผิดหวังทั้งคนที่ชอบหมู แล้วก็ชอบเนื้อนะครับ เขาขายดีฮะ เกลี้ยงถูกใจมาก โดอร่อยไหม โดครับ
ครับ
อร่อยไหม
ครับ
ไหนยก พระเจ้าอะไร
ถัดมา
อิ่ม อร่อยอร่อยถูกใจสายเนื้ออย่างผมมากครับเดี๋ยวผมถามข้อมูลหน่อยเผื่อ FC ผมเขาจะมาทานร้านนี้
ค่ะ
ชื่อว่าร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดนครสวรรค์นะคะค่ะตั้งอยู่หลังโรงแรมพาราดิโซนะคะ
ครับ ครับ
ถนนหิมพานต์นะคะซอยยงอันถ้าเกิดจุดพิกัดง่ายๆก็คือฝั่งตรงข้ามต้นหมูแม่ประยูนค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เปิด
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
นะครับ
ที่ร้านมีทุกอย่างเลยค่ะมีเนื้อครบเลยนะคะ
มีอะไรบ้างนะทั้งเนื้อทั้งหมูมาทานได้
ในส่วนของเนื้อนะคะมีเนื้อสดตับสดเอ็นแก้วสบาย
จ้ะ
เนื้อลายนะคะแล้วก็ไส้ด้งมีทุกอย่างครบเลยค่ะที่เป็นเครื่องใน
โอ้แล้วน้ำส้มจิ้ม เนื้อลวกนี่เด็ดมาก
ค่ะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเลยค่ะไม่มีใครเหมือนแน่นอนค่ะ
ที่นี่ถูกใจคอเนื้ออย่างผมครับ
ค่ะคอเนื้อต้องมาลองนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพื่อนๆครับงั้นเก็บตังค์เลยครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถนนราคาก็อยู่ที่55 65 75เนี่ยฮะหมูก็45 55 35ราคาก็ทั่วๆไปเนาะ
ชิ้น60มีลูกชิ้น 6ไม้นะคะ
บางที ผมว่าถูกกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในกรุงเทพซะอีกเนาะ ขายดีครับขายดีเห็น
มีน้ำเปล่า 1ขวดน้ำแข็งฟรีนะคะน้ำแข็งไม่คิดตังค์นะคะ340 บาทค่ะ
โอ้โห ราคาผมว่าละ
ที่ร้านเด็ดคือน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มลูกค้าชอบน้ำจิ้มที่ร้านมาก
<laughs> ใช่ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็มาลองนะฮะสายเนื้อ
ค่ะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวเชิญครับอร่อยเด็ดจริงๆครับ
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโดครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัย
เดินทาง
ครับ
นะคะ
ปลอดภัย
โดครับอ่ะงั้นวันนี้ เดี๋ยวเราออกเดินทางรีบเข้ากรุงเทพมีภารกิจต่อไปนะฮะตอนบ่ายแก่ๆงั้นก็สำหรับร้านเนื้อร้านนี้แนะนำไว้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับโดครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางต่อ ใส่แมสใส่แมส